ที่นครศรีธรรมราชอันนี้ที่น่าสงสาร เห็นบอกว่ายิงผู้หญิงต่อหน้าสามีเขาเลยตรงจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมครับก็คือตรงบริเวณถนนวังหอนบ้านวังทนหมู่
ใช่ค่ะ
5 ตำบลวังอ่างอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับให้คุณผู้ชมลองดูตรงจุดเกิดเหตุสักนิดหนึ่งเพราะว่าคนตายก็คือทางด้านของคุณสกุลรัตน์เนี่ยนะฮะตอนที่ไปเจอร่างของคุณสกุลรัตน์เนี่ยเธอโดนยิงเข้าที่ศีรษะและเห็นบอกว่าคนร้ายขี่รถมอเตอร์ไซค์ถูกไหมเมย์
ใช่ค่ะมากัน2 คน
ขับเข้ามาประกบนะฮะแล้วยิงคุณสกุลรัตน์เนี่ยตายคาถนนโดยในจุดเกิดเหตุมันมีเรื่องน่าสนใจว่าเรื่องนี้มันกำลังจะไปโยงกับเรื่องลูกตำรวจถามว่ามันไปโยงยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมดูผังตรงนี้ก่อนนะฮะนี่คือตอนเจอศพคุณสกุลรัตน์แต่ในที่เกิดเหตุนอกจากคุณสกุลรัตน์แล้วเนี่ยยังมีทางด้านสามีเขาอยู่ด้วย
ใช่
แต่สามีรอดถูกไหมเมย์
รอดหวุดหวิดเลยค่ะ
แต่สามีเนี่ยพอไปพลิกประวัติคุณผู้ชมฮะเคยมีคดีเรื่องเกี่ยวกับการลักทรัพย์แล้วก็ยาเสพติดแล้วก่อนหน้านี้มีการซัดทอดว่านายโด้ลูกตำรวจเป็นคนที่จัดหายามาให้
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่ๆก็ถูกคนร้ายขับรถประกบแล้วก็ยิงตายฮะโดยเมียเขาเสียชีวิตมันจะมีภาพตอนที่ตำรวจเนี่ยเขาคุมตัวนะฮะคุณณัฐพงษ์ใช่ไหม
ค่ะ
มาชี้จุดไหนลองดูหน่อยนะฮะแล้วแกสาธิตว่าคนร้ายมันยิงอะไรยังไงและเดี๋ยวจะบอกว่ามันเกี่ยวกับลูกตำรวจยังไงเพราะก่อนหน้านี้เขาไปติดต่อกับลูกตำรวจจนกระทั่งกลายมาว่ามันเกิดคดีที่เมียโดนยิงตาย
ค่ะซึ่งภาพนี้นะคะคุณณัฐพงษ์เนี่ยสามีของผู้ตายคุณสกุลรัตน์เนี่ยก็พามาจุดนี้ก็คือจุดที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เขาถูกคนร้ายที่ขี่มอเตอร์ไซค์2คนเนี่ยมีการดักยิงมาแล้วรอบหนึ่งแต่ปรากฏว่าตอนครั้งแรกที่ดักยิงมาเนี่ย กระสุนเนี่ยไปเข้าป้ายบอกทางเขาก็เลยขี่หนีมาแต่ว่ามาถึงจุดนี้เนี่ยมีการโดนยิงเกิดขึ้นแล้วก็กระสุนเข้าที่ภรรยานะคะโดยตอนเกิดเหตุเนี่ยคุณณัฐพงศ์ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ภรรยาคือคุณสกุลรัตน์ผู้ตายซ้อนท้ายไปจุดที่ทางด้านของนายโด้เนี่ยคือ หลังจากเขาโดนจับรอบแรกเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็บอกกับตำรวจแล้วว่านายโด้เนี่ยเป็นคนที่ให้เขาเนี่ยขายยาบ้า9เม็ดให้เขาแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเขาบอกว่าเหมือนตำรวจโทรไปบอกนายโด้หลังจากนั้นนายโด้โทรมานัดเขาเนี่ยณัฐพงษ์ให้มารับยาตรงที่จุดที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือที่ชะอวดนครศรีธรรมราช
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคือต้องบอกก่อนที่ไปที่มาเนี่ยก่อนที่จะโดนยิงอย่างที่บอกว่าเขามีการเหมือนอ้างว่าเป็นการซื้อขายยากัน
ใช่
แล้วไอ้คนที่เกี่ยวก็คือไอ้โด้ลูกตำรวจ พูดง่ายๆคือลูกตำรวจน่าจะส่งยาเนี่ยถูกไหมฮะมันก็เลยนัดเขาออกมา
ที่ขายให้เขา ใช่
จังหวะที่นัดเขาออกมาเขามาพร้อมกับเมียหลังจากนั้นนะเมย์ตอนนี้แหละ
หลังจากนั้นค่ะพอรอบแรกเนี่ยก็ถูกคนร้าย2คนอย่างที่บอกไล่ยิงมาแล้วนะคะจุดแรกเนี่ยไม่โดนเพราะกระสุนไปโดนป้ายบอกทางคราวนี้เขาก็เลยขี่หนีค่ะหน้าต่อมานะคะณัฐพงษ์เนี่ยก็เลยขี่รถวกกลับเพื่อจะหนีปรากฏจังหวะจอดรถเพื่อบอกเมียบอกว่าเฮ้ยหนีหนีวิ่งหนีคนร้ายก็จ่อยิงเข้าที่หัวของภรรยาก็คือคุ้ณสกุลรัตน์แล้วคนร้ายก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไปหลังจากนั้นหน้าสุดท้ายค่ะคุณณัฐพงศ์ก็เลยนั่งกอดศพภรรยาและตะโกนขอความช่วยเหลือบอกว่าเมียผมถูกยิงตายช่วยด้วยบอกคนแถวนั้นบอกช่วยโทรแจ้งตำรวจกับญาติให้หน่อยค่ะ
โอ ย คุณผู้ชมครับล่าสุดวันนี้ตอนที่ตำรวจเขาคุมตัวณัฐพงษ์เนี่ยนะฮะมาชี้จุดจะมีลักษณะตอนจำลองให้ดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นเมียโดนยิงยังไงสาธิตเปิดเต็มจอเลยครับ เปิดภาพขึ้นมาเต็มจอฮะ
ผมบอกว่าตอนเดียวว่าผมเห็นรถมาจากกันที่ยิงผมแล้วก็มา ไม่กี่เดือนครับผมอยู่แบบนี้ครับ ไปเรียกปังปัง
ก็ยิงนั่นได้นั่นได้
ครับว่านะมันยิงผมมาก่อนพอคนยิงผมว่าพอลังก่อนมันคนไปตรงนั้น
ตึงปอมันพ้นตึงมันยิงกลับมาแล้ว
ครับมัน ไปเลยทีนี้ครับ
มันท่านมายิงแล้ว
ครับผมเดียวว่ารถเลยครับทีนี้
ตึงกี่นัดอะตึง
ไม่รู้ว่ากี่นัดกันครับแต่ว่าเนี่ย พอจริงเจ้าปืน
มึงเลี้ยววัวรถเลย
ครับ
กับมึงเลี้ยววัวรถเลย
ครับก็ลุงไป จุดที่ช่องครับ
จุดที่สองใช่ไหม
ครับผมว่าไปไม่รอดแล้วไม่ตันแล้วครับผมว่าจอดรถเลยก็วิ่ง
มีวิ่ง
ครับ ซึ่งก็พอ วันนี้ผมตามว่าปีจดเลยผมว่าวิ่งก็พอวิ่งนั่นก็คือ
ก็คือเปรี้ยเลย
ครับ
กระลมเลยถูกนี่ใช่ไหม
ว่านัดร่องครับที่ว่าวันนี้ผมเด่นเรื่องผมไปก่อนวันนี้ครับ เอาผมเปิดเป้าก็เข้าไปตีนึงก็ว่า
อันตอนนี้เดี๋ยวตำรวจต้องไปหาไอโด
ค่ะ อืม
แต่คำถามก็คือถ้าไอโดเป็นลูกตำรวจตำรวจจะไปหาไอโดลูกตำรวจไหม
อืม
นี่ฮะมันซ้อนกันนะฮะแสดงว่าผัวเองก็ยังไม่หลุดเพราะว่ามันน่าจะมีเรื่องคดียาด้วย
ค่ะ
นะฮะเพราะถ้าบอกว่ามีการนัดรับยากันและสุดท้ายเมียตัวเองตายและไอโดลูกตำรวจเข้ามาเกี่ยวพันเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ท่านว่าจะจับลูกตำรวจได้ไหมเดี๋ยวตามต่อแล้วกันนะฮะ